สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์กิ่งไผ่จะมาพยากรณ์ดวงความรักสำหรับลัคนาราศีมีนนะคะ ลัคนาราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ อาจารย์จะแยกเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะคะ เพศชายได้ไพ่7ไม้เท้า เพศหญิงได้ไพ่สเตนนะคะ7ไม้เท้าแสดงถึงภาวะการเป็นผู้นำเหมือนกันและเป็นคนที่ มุ่งมั่นทุ่มเท ต่อให้มีอุปสรรค ที่อยู่ตรงหน้าก็พร้อมที่จะฝ่าไปนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ในศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วทำอะไรที่แบบ แน่วแน่มีเป้าหมายที่จะต้องทำให้สำเร็จ ต่อให้มีอุปสรรคก็ต้องฝ่าฟันอยู่แล้วไพ่ใบนี้นะคะผู้ชายมีความมุ่งมั่นดีมากๆเลยนะคะส่วนฝ่ายหญิงได้ไพ่สเตนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ อาจจะบอกว่ามีความเข้มแข็งนะคะเป็นผู้หญิงในแนว สู้ลุย นะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งการเก่งงานแต่ก็ไม่ใช่ว่าแข็งกระด้างจนเกินไปนะคะ ดูจากลักษณะที่ สามารถพิชิตสิงโตนะคะง้างปากสิงโตได้นี่ก็เหมือนกับว่า เขาสามารถบริหารเสน่ห์นะคะ ใช้ความอ่อนโยนสยบความแข็งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นหรือตีว่าสิงโตเป็นฝ่ายชายนี่ก็คือฝ่ายชายอยู่ในอุ้งมือของฝ่ายหญิงได้เหมือนกันนะฝ่ายหญิงสามารถควบคุมและจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างหญิงชายนะคะลัคนาราศีมีนเป็นยังไงนะคะ ถ้ามองจากไพ่ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะค่อนข้างจะมีปัญหานะคะเพราะว่าอาจจะบ่งบอกว่าฝ่ายชายก็ทุ่มเทกับการงานใช่ไหมคะฝ่ายหญิงก็เป็นสเตนก็ เก่งการเก่งงานฝ่ายชายก็เป็นเจ็ดไม้เท้าอย่างนี้มันก็คือเรื่อง ด้านความรักนะคะอาจจะใส่ใจกันน้อยไปหน่อยนะคะ หรือเวลาแบบ สวนทางกันก็ได้การทำงานที่คนละเวลาก็ได้นะคะกว่าฝ่ายหญิงจะกลับฝ่ายชายก็อาจจะหลับไปแล้วแล้วก็ฝ่ายชายก็คอยเอามือนอนก่ายหน้าผากคอยฝ่ายหญิงอยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการแนะนำนะคะที่จริงแล้วเนี่ย คำว่าราชาไม้เท้าก็คือฝ่ายหญิง เก่งอ่ะมีบุคลิกเป็นผู้นำด้วยนะคะแต่ที่จริงแล้วไพ่สเตนเมื่อกี้ก็หมายถึงถ้าจะบริหารเสน่ห์ คุณผู้หญิงก็ทำได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะแก้ไขจุดบกพร่องที่เหมือน นอนหันหลังให้ฝ่ายหญิงเนี่ยก็แค่ฝ่ายหญิงเข้า ไปถึงฝ่ายชายแล้วก็ใช้เสน่ห์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ก็น่าจะทำให้ ด้านของความรักของชาวราศีมีนนะคะที่มีปัญหาเหมือนไม่ค่อย ราบรื่นสักเท่าไหร่ทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ ไพ่ ต่อเนื่องที่เป็น สองไม้เท้าเห็นไหมคะว่าก็ยังเป็นไพ่ที่ดีนะอนาคตก็เป็นเดอะซันด้วยเนี่ยอาจารย์มองว่า ถ้ายังเป็นแค่คู่รักก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงเป็น คู่ที่จะมั่นหมายแต่งงานก็ได้หรือคนที่แต่งงานกันไปแล้วเนี่ยนะคะได้ไพ่เดอะซันก็มีโอกาสที่จะยังมี ลูกนะคะด้วยกันก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็แค่สองไม้เท้าคุยกันให้เวลาให้แก่กันให้มันมากกว่านี้แค่นั้นเองนะคะจุดอ่อนที่เป็นอย่างนี้แค่ คุยกันอ่อนโยนเข้าหากันนะคะเป็นมิตรภาพต่อกัน มากๆเนี่ยรับรองเลยค่ะไพ่เดอะซันเนี่ยเป็นไพ่ที่โดดเด่นอยู่แล้วนะคะอาจารย์เชื่อเหลือเกินละค่ะว่าลัคนาราศีมีนยังสามารถที่จะประคับประคองความรักนะคะ ไปตลอดรอดฝั่งได้อย่างแน่นอนนะคะต่อไปอาจารย์จะพูดประเด็นของคนที่ โสดนะคะคนที่โสดที่ยังไม่มีในเรื่องของความรักว่าจะมีโชคในด้านของความรักไหมสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ฝ่ายชายได้ไพ่สามเหรียญฝ่ายหญิงได้ ไพ่สี่เหรียญนะคะถ้ามองอย่างนี้ก็คือหมายถึงสามเหรียญเนี่ยถ้าตีเป็นประเด็นก็คือฝ่ายชายเป็นคนที่ เจรจาเก่งนะคะ เพราะสามเหรียญมันหมายถึงการพูดคุยนะคะการประสานงานเก่งหรือเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษทำงานหลายอย่างในคราวเดียวกันก็ได้มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะมีทักษะมีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆด้วยนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงได้ไพ่สี่เหรียญนี่ก็เป็นคนที่ รู้จักการใช้เงินนะคะเป็นคนที่ คิดถึงความมั่นคงนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ดีทั้งคู่นะคะ หรืออาจจะบอกว่าสี่เหรียญอยาก มีอนาคตที่แบบว่ามีความมั่นคงแล้วถ้ามีครอบครัวก็คือต้องการแบบครอบครัวที่มั่นคงไปถึงเป้าหมายของการใช้ชีวิตคู่นะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นว่าจะเจอความรักไหมนะคะ เป็นไพ่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเจ็ดถ้วยคือความฝันที่เป็นจริง นะคะสิ่งอะไรที่ วาด ฝันไว้นะคะจะต้อง ได้เจอแน่นอนนะคะในเรื่องของความรักทั้งหญิงและชายนะคะเพราะไพ่ดีมากๆเลยไพ่ center นะเป็นไพ่ฝ่ายหญิง กับฝ่ายชายนะคะซึ่งดูเหมือนฝ่ายชาย ตะกลองกอดฝ่ายหญิงนะคะ คือมันเป็นไพ่ที่ดูแล้วน่ารักมากๆนะคะแล้วไพ่ ขยายก็เป็นไพ่สี่ไม้เท้าก็สื่อถึงฝ่ายหญิงฝ่ายชายมีพัฒนาการความรักที่จะ ไปด้วยกันได้อยู่แล้วในเรื่องของความรักที่อาจจะไปถึงเป้าหมายของการใช้ชีวิตคู่ได้เหมือนกันนะคะไพ่สี่ไม้เท้าถือว่าดีมากๆนะคะ ไพ่ขยายต่อไปที่เป็นจุดปัญหาก็คือ แปดเหรียญแปดเหรียญอาจจะมองว่าเป็นไพ่ที่มุ่งมั่นกับการทำงานแต่ที่จริงแล้วอาจารย์มองว่า ก็ไม่ถึงขั้นว่าเป็นจุดปัญหามากเกินไปนะแปดเหรียญเนี่ย ก็หมายถึงว่า มุ่งมั่นกับการ สร้างอนาคตมันก็เป็นจุดดีที่คุณอาจจะมีแผนที่ วางแผนในการหาเงินเก็บเงินเพื่อที่จะเป็นสินสอดทองมั่นก็ได้ นะคะเพราะว่าไพ่อนาคตเป็นไพ่ อัศวิน ถือไม้เท้ามันก็หมายถึงการ พยายามที่จะมุ่งไปข้างหน้าคือพยายามที่จะทำความฝันให้เป็นจริงก็ได้เพราะว่าไพ่ center มันออกมาดีก็ต้องแปลอย่างนั้นนะคะว่า ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงคงจะมีจุดประสงค์เดียวกันอยู่แล้วในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่านะคะในด้านของความรักสำหรับลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะให้เวลาแก่การศึกษานิสัยใจคอกันไปนะคะคุณมีโอกาสลงเอยกันอย่างแน่นอนนะคะค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์สำหรับลัคนาราศีมีนไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ